สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะผมช่างโต้งนะครับ วันนี้นะครับมีเป็นงานเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับลำโพง Marshall Ableton เนาะก็ตัวนี้มีอาการก็คือแบตเสื่อมนะครับลูกค้าแจ้งมาว่าให้เปลี่ยนแบตนะครับก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนแบตดูนะครับเนาะปกติแล้วอะหลักๆเลยนะครับ เครื่องที่เราจะเปลี่ยนแบตแล้วจะกลับมาใช้งานได้ปกติเนี่ยข้อที่1เลยคืออันแรกเนี่ยต้องชาร์จเข้าอยู่นะครับ ต้องแบบเสียบไฟนี้นะครับ เสียบไฟแล้วแบบเนี่ยมีการอย่างนี้อยู่อะไรอย่างนี้นะครับเนาะนะฮะแต่ว่าแบตหมดเร็วอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเปิดได้ยังเปิดได้อยู่ก็ยิ่งดีนะครับ แต่ว่าอาจจะแบตหมดเร็วอะไรอย่างนี้เนาะเบื้องต้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถึงจะเปลี่ยนแล้วจะชัวร์ 100% นะครับ แต่ถ้าจะมีอีกกรณีหนึ่งนะครับ ที่ผมแนะนำก็คือนี่นะฮะคือสมมติว่าถ้าเป็นเครื่องนะฮะให้เราแกะแบตเตอรี่ออกก่อนนะฮะ แกะแบตเตอรี่ออกให้หมดเลยนะครับ แล้วเสียบสายชาร์จนะครับปึ๊บเนี่ยจะต้องขึ้นแบบนี้ เนี่ยจะต้องขึ้นอย่างนี้กระพริบ กรณีถ้าไม่มีแบตเตอรี่นะหมายว่าเครื่องเราที่แกะออกเนี่ยนะครับ แกะแบตออกให้หมดแล้วก็ประกอบโดยที่ไม่มีแบตเนาะแล้วลองเสียบสายชาร์จดูนะครับ ถ้าขึ้นกระพริบอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแบตแล้วใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเกิดแบบว่ามาแบบแนวแบบนิ่งเลยนะครับ แบบมาปุ๊บนิ่งกดชาร์จกด power เสียบสายชาร์จ ก็ไม่มีสถานะไฟหรือแบบเปิดไม่ติดเลยนิ่งสนิทเลยนะครับ อันเนี้ยโอกาสที่เราเปลี่ยนแบตแล้วใช้งานได้ปกติเนี่ยคือเปอร์เซ็นต์ก็มีน้อยนะครับ อาจจะเสียอย่างอื่นนะครับผมนะฮะแต่ถ้าเป็นแบบที่ผมพูดมาเนี่ยก็ มีความเป็นไปได้ที่จะเปลี่ยนแล้ว work ก็ประมาณสัก 90% นะครับเหลือไว้ 10% เผื่อแบบกรณีแบบโชคร้ายจริงๆนะครับผมนะฮะเนาะต่อไปไปลองวิธีเปลี่ยนกันเนาะนะครับมีเพื่อนหลายท่านนะครับ ถามว่าเอ้ยไขควงช่างโต้งใช้อะไรใช้อะไรใช้เบอร์อะไรอะไรอย่างนี้นะครับเนาะก็เบื้องต้นเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะใช้ปกติผมจะใช้อันนี้ประจำเนี่ยอันเนี้ย ของยี่ห้อเนี่ย ซึ่ง บางทีเพื่อนๆก็อาจจะไม่มีเนาะมันจะ อาจจะต้องซื้ออะไรอย่างนี้เนาะแต่มีอันเนี้ยผมเห็นมีขายอยู่ในเขาเรียกอะไรนะอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยมันไม่แพงนะครับเนาะมันประมาณไม่ถึง100อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เป็นชุดนะครับ ก็ ที่ผมใช้นะครับที่มันใช้ได้ก็จะมี มันจะเป็นดาวเนาะดาวเบอร์ T8 ดาวเบอร์ T8 ใช่ใช่ใช่ผมจำได้ ไขควงดาว T8 นะครับ เดี๋ยวผมลองให้เบื้องต้นนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยๆอธิบายไปดีกว่า แกะมาก่อนผมก็จำไม่ค่อยได้ นะครับ ให้เรา แกะซองซิลิโคนไอ้แกะเนี่ยขอบซิลิโคนนี่นะครับออกก่อนนะครับนี่นะเราแกะขอบซิลิโคนออกก่อนแล้วก็วางให้เป็นที่เนาะวางให้เป็นตำแหน่งนะครับเนาะ วางให้เป็นจุดๆไปนะครับ โอเคต่อไปตรงนี้ผมใช้ไขควงแบน ไขควงอะไรก็ได้ที่มันแหลมๆหน่อยเล็กๆหน่อยนะฮะก็ จิ้มๆไปตรงนี้นิดนึงนะครับจิ้มๆแล้วก็ยกๆนะครับ มันจะยกได้นะครับเนี่ยยกได้ ก็อย่าไปงัดรุนแรงมากเนาะเดี๋ยวตะแกรงมันจะเบี้ยวเนาะแต่ว่าพอมันบุบๆไปเนี่ยก็เอานิ้วดัน เอานิ้วดันกลับได้นะครับเนี่ยดันผ้ามันจะยุบไปนะครับโอเค จากนั้นเราก็ใช้ไขควงแฉกนะครับผมจะใช้ชุดในตัวนี้เนาะ ในนี้นะในตัวนี้ เนี่ยไขควงที่แบบ มันถูกๆหน่อยนะครับ นะครับจะเป็นไขควงเอาที่มันถูกๆหน่อย อันนี้น่าจะเป็นไขควงแฉกนะครับนี่4แฉกนะครับ ไขควง4แฉกเบอร์อะไรก็ได้เนาะเอาที่มัน ที่ไซส์มันพอประมาณเนาะนะครับแล้วก็ไข จะไขยากเลยนะไขควงเนี้ยไขยากจริงนะครับ มันด้ามจับมันแบบไม่ค่อยนั่นเนาะแต่มันถูกนะครับไม่กี่บาท ไขยากเลยอะ <laughs> ไขยากจริง แต่ก็พอใช้ได้นะครับ อันนี้แบตที่เราจะเปลี่ยนใหม่นะครับผมนะ ด้ามมันเล็กด้ามมันลื่นๆหน่อยนะครับ ก็พอไขได้นะครับพอใช้ทดแทนได้แต่ว่า มันลื่น เพราะว่า ด้วยความที่ด้ามเขามันเล็กเนาะน่าจะทำมาแบบ เหมือนให้มันเก็บสะดวกอะให้พกพาสะดวกนะครับ โอเคพอเราขันน็อตออกหมด4ตัวอย่างนี้นะครับผมข้างบนไม่ต้องก็ได้นะแต่ถ้าใครแบบไม่มั่นใจก็ข้างบนเนี่ยคลายน็อตนะครับคลายแค่หลวมๆนะครับไม่ต้องแน่นมากไม่ต้องคลายหลวมมากคลายแค่แบบพอโยกได้แล้วก็อย่าลืมไขกลับนะครับ จริงๆตรงนี้ไม่ต้องไขก็ได้ หรือจะไขก็ได้แต่ถ้าไขมันจะไอตอนใส่กลับจะใส่ง่ายนะครับ ไขไม่ต้องหลุดมานะครับไขแค่คลายน็อตให้ฝาข้างบนเนี่ยมันเขยื้อนได้นะครับแต่แล้วเวลาประกอบกับ เวลาใส่แบตเสร็จแล้วก็อย่าลืมอัดน็อตให้แน่นนะครับเดี๋ยวเสียงมันจะแบบลมมันจะรั่วนะฮะ โอเคนี่นะครับเปิดอย่างนี้นะครับ เปิดขึ้นมาอย่างนี้นะครับดึงปลั๊กนะครับ ดึงโยกๆหน่อยมันก็จะหลุดละนะครับนี่นะก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับเก็บ โอเคนะครับแล้วก็ตรงนี้ต้องระวังที่สุดเพราะว่าตัวนี้ยังมีไฟอยู่นะ ต้องระวังนะครับต้องยังมีไฟห้ามเอาโลหะนะครับที่เป็นตัวนำตกไปบนนี้เด็ดขาดเลยนะครับจะทำให้เมนบอร์ดช็อต แล้วก็เครื่องจะเปิดไม่ติดได้นะครับ ถ้าโชคดีก็อาจจะไม่เป็นไรแต่ถ้าโชคร้ายก็คืออาจจะไม่ติดเลยนะครับ โอเคต่อไปอันนี้นี่เนาะแฉกวางไว้นี้นะครับ ต่อไปหาดาว น่าจะเป็นดาวผมจำได้น่าจะเป็น T8 นะครับ T8 ลองเลือกดูแล้วกันนะครับ นี่ผมใช้ไขควงชุดเลย นี่นะครับ T8 น่าจะเป็น T8 อ่ะผมไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวผมลองไปซ่อมดูก่อน ใช่แล้วครับผมนะครับเป็น T8 นะครับนี่มันเดี๋ยวผมซูมให้ นี่นะ T8H โอเคนะครับ โอเคซูมกลับเหมือนเดิม โอเคนะครับ จุ๊บมันเป็นแม่เหล็กเนาะดูดไว้ตอนขันตรงนี้ต้องระวังที่สุดนะครับตรงนี้ นี่นะฮะขันแล้วก็มือจับน็อตไว้เลยนะครับจับขันแล้วจับดึงออกเลยนะครับจับแล้วก็ดึงออกเลย ต้องระวังสุดละตรงเนี้ยอันตรายสุดผมเองทุกครั้งผมเปลี่ยนผมก็ต้องระมัดระวังตลอดนะครับ จะไม่ประมาทเพราะว่าไม่อยากให้มันแบบ เปลี่ยนแล้วมันมีปัญหาเพิ่มเติมนะฮะอยากให้เปลี่ยนแล้วแบบจบด้วย happy ending เลยนะครับ โอเคนะครับผม นี่นะฮะ จับไว้ผมจับน็อตไว้เลยนะจับคือจับแบบล็อกไว้เลยนะครับจับคอไว้เลย จับหัวน็อตไว้เลยนะครับ ไม่ให้พลาด ตรงนี้อันตรายสุดแต่ตัวผมเองผมไม่เคยทำ น็อตตกในบนนี้เลยนะแต่ว่าก็จะมีแบบ เพื่อนๆหรือไม่ก็ มือใหม่หรือว่าลูกค้าบางท่านอะไรเงี้ยที่โทรมาเนี่ยทำมันตกแล้วก็มันก็ดับเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องระวังนะครับ เวลา ผมลืมไปนะครับเวลายกออกนะครับ นี่นะฮะให้เรามือสอดตรงนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะหักต้องระวังนิดนึงกลัวมันจะจริงๆมันก็หักยากอยู่นะแต่ก็เอาแบบระวังนิดนึงนะฮะ อย่างนี้นะครับ ยกขึ้นนะครับ นี่นะครับ มันจะหลุดเข้ามาหลุดออกมาเลยนะครับ นี่เขาก็จะมีปลั๊ก2จุดนะครับ ปลั๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็ปลั๊กตรงนี้นะฮะเป็นพินนี่นะฮะ2จุดต้องระวังนะครับ ต่อไปก็ถอดนี้ออก โอเคตอนนี้ปลอดภัยแล้วตรงนี้ไม่มีไฟแล้ว ก็หาที่วางนะครับอย่าให้ตก โอเคต่อไปก็ ถอดแบตออกมานะครับ ออกมา แบบนี้นะครับ ก็แยกน็อตก็ดีนะแต่จริงน็อตมันใช้เบอร์เดียวกันหมดเลยนะครับก็จะมีนอกจากตัวข้างนอกจะเป็น ไขควงจะเป็นน็อตแฉก โอเคแค่นี้จบ งั้นยกมา พลิกๆนะครับเหมือนแบบอย่างนี้นะครับ มือหนึ่งดึงสายไฟนะครับมือหนึ่ง ดึงตรงนี้นะครับดึงให้มันพลิกอย่างนี้มานะครับนี่นะฮะ นี้นะครับดึง มือหนึ่งผมดึงสายไฟนะ อีกมือหนึ่งผมเอานิ้วเกี่ยวตรงเนี้ย ตรงที่เรายึดน็อตเนี่ยนะฮะให้มันพลิกตัวนะครับปึ๊บให้มันบิดตัวนะครับเพื่อออกแบบตะแคงออกมาอย่างนี้นะครับ ถ้าออกมาตรงๆเนี่ยมันจะติดเดือยตรงนี้นะครับทำให้เดือยตรงนี้หักนะครับเป็นงานต้องแบบไปหาช่างบัดกรีอีกนะครับ นะฮะ พอมันจะพลิกตัวออกมาเราดึงตรงนี้นะครับมันจะพลิกออกมาแล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เวลาใส่ก็เหมือนกันใส่แล้วก็กดลงไปแล้วก็พลิกอย่างนี้นะครับเวลาใส่ก็คือใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ ใส่ลงไปตั้งๆอย่างนี้นะครับแล้วก็พลิกตัวอย่างนี้นะครับ นะฮะแล้วก็ กดนิดนึงนะฮะเขาก็จะแบบเหมือนเขาก็จะแบบพลิกตัวเองนะครับเนี่ยเข้าล็อกนะฮะอย่าใส่ไปตรงๆนะเดี๋ยวมันจะไปโดนพินหักนะครับโอเค เราพลิกมาอย่างนี้นะครับจากนั้นเราก็ แกะนี้เลยครับ จิ๊บนี่ได้แบตมาแล้วนะครับ แบตเดิมนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวเราเอาใหม่ใส่ไปนะครับนี่นะฮะ โอเค อันใหม่ก็คือ นี่เลยนะครับ อันใหม่ก็จะ เข้าล็อกเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้แกะเลยนะนี่ ฟองน้ำนี่ยังอยู่นะครับไม่ได้ดึงขาดเลย โอเคปึ๊บนี่นะพอดีนะแบตแบบสเปคแบบเหมือนเดิมเป๊ะนะครับ คุณภาพเหมือนเดิมเป๊ะขนาดทั้งไซส์ทั้งคุณภาพนะครับ ทั้งมิลลิแอมนะครับ เท่าเดิมนะฮะ โอเคเนี่ยนะครับ เรียบร้อย แน่นตึบนะครับ เวลาใส่ก็เหมือนเดิมนะครับ ให้ใส่ให้กดทิ่มลงไปอย่างนี้นะตั้งๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้พลิกตัวนะครับ ให้เขาพลิกตัวปุ๊บอย่างนี้นะครับ มันก็จะเข้าล็อกโอเค ก็ให้ใช้ใส่ไขควงไขได้เลย ตอนนี้ก็คือจบแล้วไม่มีอะไรละ ต้องระวังอย่างเดียวคือตอนใส่อีกรอบหนึ่ง ตอนที่เราใส่เมนบอร์ดนะครับ คืออยากจะบอกก่อนนะครับว่าถ้าเป็นแบตใหม่เนี่ยบางทีเนี่ย เขาอาจจะมีไฟแต่ว่าไฟมันยังไม่ได้แบบ เหมือนไฟที่มันมาจาก เคมีมันยังไม่ได้เหมือนไฟที่อาจจะยังไม่ได้มาจากการประจุไฟนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับเนาะก็เปลี่ยนแบตครั้งแรกเนี่ยควรจะชาร์จทิ้งไว้ยาวๆเลยชาร์จให้เต็มแล้วลอง test ดูนะครับนะฮะโอเคนะครับผมต่อไปก็ นี่นะฮะเสียบปลั๊กนี้นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับสำคัญตรง pin เนี่ยต้องให้ตรงนะครับ ถ้าไม่ตรงเนี่ยผมเห็นหลายหลายหลายท่านละถ้า pin ตรงนี้ไม่ตรงอาจจะหัก pin นี้หัก หรือไม่ก็เครื่องอาจจะเปิดไม่ติดเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ต้องระวังตรงนี้นะแต่ตรงนี้ไม่ค่อยมีปัญหาตรงนี้เขามีบล็อกเขาแต่ตรงนี้ต้องระวังนะครับ กดให้ดีนะครับ นะฮะสังเกตขอบบนมันจะมีรอยอยู่จะมีเหมือนมุมให้เราลองอยู่ว่าถ้าเห็น pin โผล่มาคือกดไม่ได้แต่ถ้ามันแบบทับไปอย่างเงี้ยคือกดได้นะครับ นะฮะ ต้องระวังนิดนึงตรงเนี้ยอันตรายสุดๆ โอเค แค่นี้จบ จากนั้นเราก็ลอง test โอเค ลองชาร์จดูนะครับลอง test ชาร์จ เสียบสายชาร์จโอเค สถานะชาร์จวิ่งไหมนะครับวิ่งนะครับ นี่นะครับถ้ามีกระแสชาร์จถ้ามีตัววัดแอมมิเตอร์จะยิ่งดีเลยนะครับนี่นะ ประมาณ 1.4 1.5 อยู่ประมาณนี้ 1.3 1.2 1.3 1.4 1.5 เอเวอร์ตันจะชาร์จอยู่ประมาณนี้นะครับคือมาตรฐานเลยนะครับถามว่าแต่ละเครื่องไม่เท่ากันนะครับบางตัวชาร์จ มากบางตัวชาร์จน้อยอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมที่จากประสบการณ์นะครับจะอยู่วนอยู่ประมาณนี้ครับ12 13 14 15 1ผู้ผิดขออภัยขอโทษนะครับ1.2 1.3 1.4 1.5 แอมป์นะครับผมนะจะวนอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ที่สังเกตก็คือถ้าแบตน้อยเนี่ยเขาจะชาร์จไวนะครับจะชาร์จเยอะแต่พอเริ่มใกล้ๆเต็มเนี่ยแต่แอมป์เขาจะลดไปนิดนึงอาจจะเหลือมา 1.2 นะครับ โอเคเนี่ยเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ลองเปิดอันนี้คือ test ก่อนเบื้องต้นยังไม่ได้ขันน็อตแน่นนะ นี่นะฮะโอเค test ชาร์จได้เปิดได้นะครับ แค่นี้คือผ่านละนะครับแล้วก็ ประกอบได้เลยอย่าลืมน็อตด้านบนนะครับไขให้ตึงเลย อันนี้ไขที่หลังก็ได้ ผมไขที่หลังก็ได้เดี๋ยวผมไขนี้ก่อนตรงนี้ต้องระวังสุดๆห้ามน็อตตก นะครับห้ามน็อตตก ห้ามตกลงไปในนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยผมจะเน้นมากเลยเพราะว่าผมไม่อยากให้แบบเพื่อนๆเอาแบตมาเปลี่ยนแล้วมันมีปัญหาอะไรเงี้ยผมไม่อยากรับสายแบบช่างโต้ง เปลี่ยนแบตแล้วก็ดับไปแล้วอะไรอย่างงี้นะครับ <laughs> ผมก็ เพราะว่าเวลาแก้มันแก้ยากนะครับโอเคนี่นะครับ จับผมจับสังเกตเลยผมจะจับนิ้วล็อกไว้เลยนะครับไม่ให้ร่วงไม่ให้หลุดเลยนะครับ นี่นะ นี่นะครับโอเค ไปก็นี่ปุ๊บมาด้านบน ตรงเนี้ยถ้าเราขันไม่แน่นเนี่ยเราขันไม่ต้องแน่นถามว่าแน่นแค่ไหนแน่นพอแบบตึงๆมือนะครับแน่นแบบ ผมไม่ค่อยผมบอกยากอะ แน่นพอตึงๆมือนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นพลาสติกเนาะถ้าเราขันแบบอัดแบบแรงเกินอะไรเงี้ยมันพลาสติกมันจะเกลียวมันจะหวานนะครับเนาะน็อตมันจะอาจจะลูดได้อะไรเงี้ยนะครับ ต้องใช้คำว่าตึงมือนะครับตึงมือตึงข้อพอดีอะ ไม่ต้องอย่าไป 100% นะครับใช้แรง 100% ไม่ได้นะครับมันเป็นพลาสติก โอเค จากนั้นก็ ตัวนี้เนาะใส่ปลั๊กเนาะนะฮะ เสียบไปเลยนะครับเสียบไปเลยเสียบไปตรงๆเขามีเดือยของเขาอยู่ถ้าเสียบผิดมันจะไม่ตรงเดือยมันก็ยังไงมันจะเสียบไม่เข้านะครับ ตรงนี้สายไฟนะครับให้เอานิ้วดันนะครับ อย่าให้มันเป็นหนุนตรงนี้นะถ้าเป็นหนุนตรงนี้มันจะค้ำดอกลำโพงนะครับอาจจะทำให้เสียง มีผลกับเสียงได้นะครับเพราะอาจจะไปอุดรูหรืออะไรอย่างเงี้ยครับต้องดันนะครับดันนี้ให้เขามุดไปด้านข้างอย่างนี้นะครับเพื่อไม่ให้ไปคั่นอยู่ระหว่างดอกลำโพงนะครับ เนี่ยเราพยายามดันให้ไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่ไปเลยปุ๊บ ต่อไป แฉก ตัวนี้ใช้ T8 นะครับตัวนี้ก็ใช้แฉกธรรมดา เบอร์แบบที่เหมาะๆหน่อยนะครับ ตัวน็อตดาวใช้ T8 นะครับส่วนตัวแฉกก็เอาเบอร์ที่เหมาะสมนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเบอร์อะไรเนาะเดี๋ยวผมลองซูมมา เนี่ยอ่ะนี่ อย่างนี้เบอร์นี้ก็ได้นะตามนี้นะ นี่นะฮะผมไม่รู้ว่าเบอร์เรียกว่าอะไรนะครับนี่นะ โอเคนะครับ ไป ปึ๊บ แค่นี้จบแล้วเปลี่ยนแบตลำโพง Marshall Ableton นะครับจริงๆไม่ยากนะถามว่าไม่ยาก และไม่ง่ายนะครับไม่ยากจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ง่ายเกินนะครับ แต่ว่าเน้นไปที่ข้อควรระวังนะครับว่าเรื่องของน็อตเป็นหลักแล้วก็เรื่องของการเสียบปลั๊ก pin เข้าไปเนี่ยครับอันตรายสุดนะฮะกับน็อตหล่นบนบอร์ดนะครับ มีแค่2จุดที่ควรระวังที่เหลือก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ปกติเลยนะครับ ยิ่งถ้าสั่งแบตจากผมไปนะหายห่วงนะครับ <laughs> ขออนุญาตขายของนะฮะขออนุญาตขายของหน่อยนะฮะแบตเตอรี่นะครับของ Ableton เนาะมีทุกรุ่นนะ ฮะหลังๆผมจะมีทุกรุ่นนะของ Marshall เนาะนะฮะ โอเคนะครับนี่นะเสร็จแล้วแค่นี้เองงานเปลี่ยนแบต ข้างบนผมขันไปแล้วนะ เปลี่ยนแบตลำโพง Marshall Ableton นะครับ Ableton 1 Ableton 2ใช้แบตเหมือนกันนะครับเบอร์เดียวกันได้นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับแบตอันนี้แบตเป็นแบตเก่าที่แกะออกนะครับเนาะอันนี้แบตใหม่เดี๋ยวผมจะ test สาเหตุที่ผมบอกว่าแบตที่ผมมาชัวร์จริงๆเพราะว่าก่อนที่ผมจะส่งเนี่ยผมจะ test ให้ทุกก้อนผม test ผมต้องบอกเลยว่าผม test ทุกก้อนจริงผม confirm เลยมั่นใจเลยเพราะว่าทุกก้อนนี้ต้องผ่านผมหมดเลยนะครับผมจะ test ให้ เพราะว่าเราไม่ได้ขายเยอะมากนะขายแบบพอประมาณขายแบบเพื่อนๆกันเองเพื่อนๆช่างขายเพื่อนๆที่ DIY อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่ได้เน้นว่าจะขายแบบ ขายจำนวนเยอะมากขายพอที่เราจะสามารถ ขายให้ได้นะครับเนาะก็จะ test ทุกก้อนเลยเพราะมันไม่ได้เยอะมากนะครับผมก็มีเวลาผม test ให้นะครับ นี่นะฮะ เนี่ยถ้าเป็นแบตใหม่นะเนี่ยผมจะ test ก่อน นี่นะฮะ ต้องให้ดูนี้ก่อนนะให้ดูนี้ก่อนนะครับ ว่า ถ้าเป็นเครื่องที่มันไม่มีแบตเนี่ยนะครับเนาะ เราเสียบสายชาร์จนะครับเนาะมันก็จะกระพริบนี่นะครับอันนี้คือฟ้องว่าอย่างเงี้ยคือเครื่องปกตินะ แต่ไม่มีแบตนะครับหรือแบตเสีย นะครับนี่กระพริบอย่างนี้นะครับ โอเค จากนั้นเราก็ นี่คือ test เนาะ นี่ผมพ่วงสายมาเพราะว่าเวลาเรา test เราจะได้ไม่ต้องแกะนะครับยอมเสียลำโพง1ตัวนะครับ ไปแค่นี้นะครับ จากนั้นก็เนี่ยลองชาร์จดูกระแสชาร์จทุกก้อนเลยผมดูกระแสชาร์จ นะฮะดูสถานะชาร์จต้องวิ่งอย่างนี้ไม่กระพริบนะครับไม่กระพริบแบบเมื่อกี้กระแสประมาณ 1.5 แอมป์นะครับโอเค แล้วก็อันนี้ลองเปิดดู นะครับ ลองเปิดดูแล้วก็ลองเปิดเพลงลองอะไรดูคือครบเลยอะลองครบวงจรเลยนะครับเพราะว่า คือบางทีเราส่งของไปส่งแบตไปแล้วก็ไม่อยากให้มันแบบว่ามีปัญหานะครับเนาะ เรียบร้อยนะครับผมมีทุกรุ่นจริงนะครับที่ผม นี่นะฮะนี่ตัวนี้เป็น วิวเลนนะครับวิวเลนผมก็จะ test วิวเลนผมก็ถ้าแบตวิวเลนเนี่ยผมก็จะ test ทุกก้อนเลย test เหมือนกันนะครับเพื่อความมั่นใจ เราจะไม่ซีซัวแบบจะมาสุ่มไม่ใช่สุ่มนะทุกก้อนนะครับเน้น นะครับอย่างวิวเลนเนี่ยผมก็จะ test นี่นะฮะ นี่ test ชาร์จ นะฮะกำลังชาร์จนะครับกระแสชาร์จ 1.4 แอมป์นี่นะฮะ นี่นะฮะสถานะชาร์จวิ่งนะครับนี่ฮะ ถอดสายชาร์จได้นะครับเปิดได้นี่นะครับ test ทุกก้อน นี่นะครับผมจะ test ทุกก้อนนะครับ test ชัวร์เลยเอาชัวร์เอามั่นใจนะครับนี่นะฮะ นะฮะ test เปิดฟังเพลงเปิด ฟังเพลงแล้วก็ลองชาร์จลองเปิดแล้วก็ชาร์จลองปิดแล้วก็ชาร์จอะไรอย่างเงี้ยครับก่อนที่จะส่งนะทุกก้อนเพื่อความมั่นใจเนาะนะฮะก็ยังไงถ้า มีปัญหานะครับเรื่องลำโพง Marshall นะครับเนาะก็ทักมาเนาะแต่ถ้าเป็นแบตก็ได้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับเนาะสั่งซื้อได้เลยนะครับหรือสั่งตรงนี้ผมก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ